จิมมี่ ไปใส่มา ฮะ ถึงจะหมาหน่อยหยอก งามสุดต้น นี่ตายสองต้น สาม สี่ ห้า โอ้ นี่สุกแล้ว นี่กินได้แล้วนะครับ นี่กินได้แล้ว โอ้โห สดๆ ไม่มีสารเคมี เด็ดกินสดๆ โอ้ เหนียวมาก นี่ บ่ต้องล้าง บ่ต้องล้างเนาะ ไม่ต้องล้าง เด็ดกินสดๆ พอดีกิน นี่ขนาดนี้พอดีกิน เปรี้ยวนิด หวาน มีหวานด้วย หวาน คำที่สอง <laughs> คำที่สาม แดงซุ่มเข้าไป สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แดนดอกคูณ
มาแล้วดิ เดี๋ยวซูม ลูกนี้ไม่เท่าไหร่
อันนี้ลูกเล็ก
มีตำหนิ
อุ้ย
ใช่
หล่นลงไปในนี้
รู้เลย นี่เห็นบ่ ลงพอดีเลยนี่
บ่ได้กินซ้ำ
พอดีเลย สีเดียวกัน สีเดียวกันกับอันนี้อีกต่างหาก
เอาเป็นปุ๋ยไป บ่ได้กินเลย เอาบ่ออก
เอาไม้จิ้มไหม ไม้จิ้มเนาะ วิธีกินสตรอเบอรี่ที่ผิดพลาดจากการเด็ด
เวลาเด็ดสตรอเบอรี่
เอาไม้จิ้มหลายๆ ไปใส่เบิดบ่นี่
เดี๋ยวไปเอาไม้จิ้มมาก่อน อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวซุ่ม นี่หลังจากเด็ดแล้วมันตกลงนี่ พอดีพอดี ต้องจิ้มขึ้นมา
หอยแห้งแท่งลึก เอ้า
มันกินยากเลยสตรอเบอรี่
ต้องเคลียร์
โอ้ย โอ้ย
ซ้ำหมดแล้ว
อืม
พยายามแล้ว
มาเบิ่งกินมัน โอ้ย ให้เป็นปุ๋ยซะไป
เออ แบ่งเจ้าที่เจ้าที่เพิ่นอยากซิม
เอาไปไป เอาแดงนี่
เออ
นี่ แดงหมดแล้วนี่ <laughs> นี่ สตรอเบอรี่
คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก
จิ้มตรงนี้ อ่ะ
โอเคค่ะ
สวย